สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการวาด เงาแบบลักษณะเงาเทียมแบบนี้นะครับ ที่จะมาประกอบในงาน อันนี้เราก็จะเริ่มต้นจากการวาด วาดตัว ปีกอันนี้ก่อนนะครับ ผมจะจะวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ แล้วก็ นำวงกลมนี้มาซ้อนกันนะครับ เราดูลักษณะการซ้อนกันให้ให้มันโค้งเหมือนกับ เขาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ วงกลมอันนี้เหมือนกันมาตัดตรงนี้นะครับ แล้วเราจะได้ส่วนนี้นะครับ เราใช้วิธี หยอด เราก็จะได้ตัวเหมือนลักษณะเป็นตัวเขาขึ้นมาหนึ่งหนึ่งอันนะครับ จากนั้นเราก็มาทำ ทำเส้นแบบนี้นะครับ ทำเส้นหยักแบบนี้ ให้เราใช้ วงกลมนะครับ วาดขึ้นมาประกบแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ให้เรา หยอด เราก็จะได้ตัวชิ้นข้างในนะครับ จากนั้นเราก็เอาชิ้นข้างในมานะครับ แล้วก็ทำ contour เข้าใน contour แบบเข้าในนะครับ หนึ่ง step ตั้งระยะห่างให้ ให้พอดีกับที่เราต้องการ คือกะดูนะครับว่าให้มันเข้ามาจากตัวแบบนิดหน่อย จากนั้นเราก็ เบรก แยกออกมาแล้วนำมาวางไว้ตรงจุดนี้ นะครับ จากนั้นผมจะทำ ตัวเส้นเส้นหยักนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ จับที่โหนดนี้นะครับ จากนั้นเราบวก มีมีโหนดเพิ่มขึ้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็รู้ว่าโหนดนี้มันคุมเส้นนี้อยู่ ส่วนโหนดนี้คุมเส้นนี้ใช่ไหม เราก็มาจับโหนดนี้ จากนั้นเราก็บวก บวกเข้าไปเราก็จะได้เส้นถี่ๆของ ของตัว โหนดนะครับ เราก็จับโหนดเว้นโหนดนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้นะครับ จากนั้นเราก็ ดึงเขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวเส้นที่เป็น แบบ เงาเทียมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราใช้การการเบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นสีดำ ส่วนตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีขาว เราก็ Copy ขึ้นมาอีกชิ้นนะครับ Copy ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็ ย่อมันลงนะครับ วิธีย่อลงก็คือจับ ย่อลงนิดนึง เราพยายามจะปรับให้ให้ตัวของ โหนดนี้เยื้องลงมานะครับ ใช้เครื่องมือ Shape Tool ดึงโหนดบนลงมานะครับ ตรงนี้ผมจะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวแม่นี้ เป็นสีดำ เดี๋ยวมันเป็นสีก่อนดีกว่าจะได้มองเห็น นะฮะเราก็มามาจับปรับตรงนี้ ปรับหมุนเฉพาะบางส่วน เห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่หมุนตามหมุนเฉพาะส่วนส่วนที่เราต้องการ ให้เขาหมุน ใช่ไหมครับ เราก็จับเฉพาะตัวส่วนที่ ที่เป็นอันเนี้ย รอยหยักแล้วเราก็กด ขยาย มันจะขยายเฉพาะตัวตัวนี้ส่วนนี้ยังคงเดิมนะครับ เราก็ปรับแต่งเขาให้ เข้าไปสู่ แบบลักษณะว่า เยื้องลงนิดหนึ่ง นะครับ เราจะปรับละเอียดเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้ แต่จุดสำคัญคือห้ามลดโหนดแล้วก็ห้ามเพิ่มโหนดเข้าไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นมาเบนเข้าหากัน โหนดจะต้องมี เท่ากัน มันถึงจะเบนเข้าหากันได้แล้วไม่ไม่เสียนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัว ผมจับชิ้นนี้ก่อนจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ดึงเบน จากชิ้นนี้เบนเข้าหาชิ้นนี้ มันจะเป็นสเต็ป เรามองดูลักษณะมันจะบินเบนกันเป็นสเต็ปนะครับคือมันจะค่อยๆจางลงมา จากนั้นเราก็ จับตัวนี้ให้เป็นสีดำ มันก็จะเป็นเงาแบบ เหลื่อมๆกัน ด้วยคำสั่งเบนนะครับ แล้วเราก็มาทำเงาสะท้อนในช่วงนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวเส้น ใช้วงกลม ในการทำ เงาสะท้อนนะครับจับเหลื่อมกันนิดนึง แล้วกด เยื้องมาอีกอันหนึ่งเราเราจะเอาตรงส่วนนี้นะครับ ได้ส่วนนี้ก็เอาประกบเข้าไปในแบบ ใหญ่ไปนิดก็ย่อลง ลบลบแบบแบบทิ้งไป ใส่เป็นสีขาวไม่มีลาย เราก็จะได้แบบว่าลักษณะเหมือนกับ เป็นความหนาของตัว เส้นอีกที นะครับ แค่นี้เราก็จะได้งาน งานแบบตัวหนึ่งนะครับ เราก็นำมาซ้อนกัน ทำเป็นช่วงช่วงของปีก แล้วก็อาจจะกลับ ไปด้านหนึ่งก็จะทำเป็น สองตัวอย่างนี้นะครับ